いちキロ先、一般道大ミスに注意。制限速度ごじゅっキロ以下です。取締り機回避しました。
อันนี้มันเลยใจกลางเมืองหลวงมาแล้วนะเจ้า อ๋อวันนี้ฝนตกสุดสายเลยเนาะ ยังแค้นน้อยละเบาไปผ่องฝนนะ วันนี้ดูไปดูมาอย่างกับอยู่ในเขตกรุงเทพ รถเยอะขนาดเลย อันนี้น้อยไปเนี่ย ร้อยหำสัก วางก่อนถ้าอันโควิดมันหายก่อนเจ้าจะเหลือนี่ก่อนรถนะแถวนี้นะ เออเห็น tower อยู่หน้าหมดเจ้า ทาวเวอร์ ทาวเวอร์ เอกิมันเหรอ มันมาสายเก่านั่นแหละมาสายเก่าแต่วันนี้ฝนมันตกเนาะ ป้าดาวว่าจะเดินมาถ่าย tower มาลูกสักเตือฮะ มามีเวลาเลยเจ้านั่งเล่น ยูทูบ นั่นกะ แต่ต้องมากลางคืนเนาะ ต้องออกบ้านมาประมาณสัก หกโมงครึ่ง พอเดินมาถึงเพ่ก็พอดีอะเพิ่นเปิดไฟอีกอะ เพิ่นเปิดไฟก็ประมาณทุ่มหนึ่ง ทาวเวอร์นี่นะทาวเวอร์สูงๆนี่นะ เปิดจะเปิดไฟประมาณหนึ่งทุ่มนะอันนี้ป้าดาวมาทางหลังนะเนี่ย แต่ถ้าอยู่บ้านป้าดาวถ่ายอยู่ชั้นหกถ่าย มันก็จะเห็นเพียงครึ่งเดียวตั้งปลายเนาะ ต้องมาถ่ายใกล้ๆถึงจะได้หันหมดจะแบบนี้เจ้า ถ้าเปิดเปิดไฟมันจะงาม อันนี้แหละเจ้าผลท่อว่าหอคอยเนาะ
この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
หอคอย ทาวเวอร์ ทาวเวอร์ประจำเมืองของจังหวัดเกียวโตค่ะมันเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเกียวโตเนาะ สัญลักษณ์ของจังหวัดเกียวโต
ヘッドライトの点灯を確認してください。
โอ้โจกดี รถมาติดไฟแดงตาตีหออันหอคอยนี่เจ้า รถมาติดไฟแดงตาตีทาวเวอร์เนาะ ถ้าป้าดาวเดินจากบ้านป้าดาวมาก็ประมาณ ประมาณ สาวหรือสาวห้านาทีนี่แหละเจ้าเนี่ยอยู่ที่เราเดินนะจะเดินจ้าเดินเร็วเองอะ ถ้ามาแถวนี้ต้องเดินมาเจ้า ถ้ามาถ่ายกลางคืนนั่นนะ
一般道取締りポイントに注意してください。
まもなく自宅です。お疲れ様でした。
อ่าใกล้ถึงบ้านป้าดาวแล้วนะเจ้า ตึกสีชมพูเนี่ยเจ้าหันเนาะ จำไว้นะเจ้าถ้าถึงตึกสีชมพูนี่คือเลี้ยวเข้าบ้านป้าดาวเนาะ น่า บ้านป้าดาวกับตึกหลังใหญ่ๆเนี่ยเจ้าบนนั้นมันเป็นตึกของรัฐบาลเนาะ น่ะเจ้าตึกหลังนี้แหละไอ้กะ เดี๋ยวป้าดาวขออันจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะป้าดาวก็ขอเก็บของก่อนเนาะ ถึงบ้านแล้วเจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าของลงรถก่อนเนาะ เอ้ย เดี๋ยวกัน เนี่ยเจ้าถึงละถึงบ้านละอีกอะ ป้าป้าก็จะเปิดประตูรถแล้วค่ะ